สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อน สมาชิก บ้านโฟมที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับวัดพระเจ้านั่งดินครับวันนี้ มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโฟมของเรานะครับว่า สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับพอดีผมเห็นตัวอักษรครับ ตัวอักษรที่เห็นสวยๆเนี่ยครับสีทองเนี่ยนะครับทำมาจากโฟมนะครับ นะครับ ใกล้ๆเห็นไหมครับ รอยขาวๆนี่เป็นรอยโฟมนะครับนะครับ อันนี้คือ อี พี เอส โฟมนะครับ ที่สามารถที่จะนำมาใช้ ให้มันเกิดประโยชน์ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของต่างๆนะครับนอกจากว่าจะ มาทำเป็นน้ำตกหรือมาทำเป็นบ้านทำอะไรนี่ทำตัวหนังสือครับ อันนี้คำว่า welcome นะครับก็เป็นตัวหนังสือที่ทำมาจากโฟมเหมือนกันนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็เห็นรอยโฟมขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับก็คือ นำโฟมมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ที่วัดพระเจ้านั่งดินนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมี ป้ายต่างๆนะครับ ป้ายต่างๆของคำว่า วัดพระนั่งดินนะครับตรงนี้ แอดนะครับ แอดพระนั่งดินนะครับเป็น ทำมาจาก อี พี เอส โฟมนะครับ นี่ ครับกงนี่ครับเห็นโฟมขาวๆออกมาเลยนะครับ เห็นเนื้อเนื้อโฟมขาวนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับโฟมนะครับ ตัวหนังสือ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เรารักเชียงคำนะครับ เรารักเชียงคำเชียงคำเฟสติวัลนะครับ นี่ครับก็เป็น วัสดุอุปกรณ์นะครับของโฟมซึ่งสามารถประดิษฐ์ประดอยมาใช้งานได้หลายอย่างครับสำหรับคน รักโฟมนะครับ ขอขอบคุณมากครับกับผมบุญชูกุมุตมาโนชครับรายงานจากวัดพระเจ้านั่งดินนะครับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ และอย่าลืมนะครับจะมีการฝึกอบรมบ้านโฟมเร็วๆนี้นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสก็มาเรียนมาศึกษากันนะครับก็เรียนรู้ก่อนเลยก่อนครับ New Normal นี้เราไม่สามารถนะครับที่จะใช้ชีวิตอย่างธรรมดาได้ครับเราต้องหันมาศึกษาสิ่งรอบตัวนะครับให้ สามารถที่จะใช้ มาทำเป็นธุรกิจได้ครับบ้านโฟมธุรกิจจะไปอีกไกลมากครับ สรุปครับเรียนรู้ก่อนรวยก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ